โอเมก้าสามเนี่ยจำเป็นต้องกิน ถ้าไม่กินจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง เวลาคุยเรื่องโอเมก้าสามเราต้องเข้าใจก่อนว่าโอเมก้าสามเนี่ยมันเป็นกรดไขมันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง มาจากการกินล้วนๆมันมักจะอยู่ในสองอย่างมาจากพืชกับมาจากสัตว์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากสัตว์คือเป็นสัตว์ทะเล พวกปลาทะเลน้ำลึกปลาแซลมอนปลาแมคเคอเรลอะไรพวกนี้ กุ้งหอยปูปลาพวกเนี้ยเขาจะเรียกว่าน้ำมันเคยกุ้งก็คือ krill oil ข้อดีของ krill oil เนี่ยคือมันไม่เหม็นน้ำมันปลาแต่ข้อเสียของมันคือมันมีปริมาณโอเมก้าสามน้อย ถ้าเกิดมาจากพืชก็คือพวก flaxseed ซึ่งเนี่ยก็จะมีโอเมก้าสามกัน พวก flaxseed เนี่ยมันก็จะมาในกลุ่มไหน ก็จะเป็นพวกแบบวีแกนอ่ะ มันก็เลยเป็นพวกนี้แทน โอเมก้าสามเนี่ยจำเป็นต้องกิน ถ้าไม่กินจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ถ้าร่างกายขาดโอเมก้าสามต่อเนื่อง ขาด หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยหนึ่งอาการยังไม่ชัดเจน แต่มักจะมีสัญญาณเงียบๆ เช่น ผิวแห้ง ลอกง่าย เออโดยเฉพาะแขนขา สอง ขับถ่ายไม่ดีลำไส้แปรปรวน สามอ่อนเพลียสมาธิสั้นวอกแวกง่าย สี่ เครียดง่ายอารมณ์แปรปรวน เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอเมก้าสามเนี่ยมันคือไขมันที่ดี มันเป็นส่วนประกอบของเซลล์ เซลล์ทุกเซลล์เนี่ยมีเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนปลอกหุ้มอ่ะนึกออกไหมเวลาเรากินไส้กรอกก็จะมีปลอกหุ้ม คือถ้าเกิดปลอกหุ้มมันหนา ปลอกหุ้มมันดีแปลว่าอะไร มันก็จะป้องกันไม่ให้เซลล์มันอักเสบได้ ถูกป่ะ เพราะนั้นมันก็จะเกิดข้อดีตรงนี้ ตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดให้ดี ข้อสอง ถ้าเกิดว่าขาดนานกว่านั้น สาม เดือน หก เดือน เริ่มมีความจำที่ไม่ค่อยดี ไขมันเลวเนี่ยก็จะเริ่มมากขึ้น ไขมันดีเนี่ยก็จะลดน้อยลง แล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่ำซึ่งอันนี้มีงานวิจัยค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของระบบความเครียดซึมเศร้าก็จะมี นี่คือระยะกลาง แล้วก็ขาดต่อเนื่องคือมากกว่า หก เดือนขึ้นไป ก็จะเสี่ยงเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบเรื่องของสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ แล้วก็เรื่องตาเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะไขมันพวก ดี เอช เอ เนี่ยที่อยู่ในโอเมก้าสามมันจะอยู่ตรงกระจกตาคือ retina กระจกตาเสื่อมได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่าถ้าขาดเป็นยังไง